วันนี้เราจะไปดูไปส่องไปอัปเดตที่ไหนกัน มาตามมาดูในรายการได้เลยนะคะ Hey guys, welcome to K J S Let Me Home สวัสดีค่ะ มาพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปดูไปส่องไปอัปเดตที่ไหนกัน มาตามมาดูในรายการได้เลยนะคะ และวันนี้เรามาอยู่ตรงบ้านบิวชั้นเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ สวยข้างหน้าก็สวยแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะกุญแจอยู่ที่หนูแล้ว โอ้ มาดูบ้านกันไหมคะ นี่เป็นบ้าน built-in แล้วนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ ครบครันสำหรับพร้อมอยู่ได้เลยนะคะเนี่ย เดินเข้ามานะคะ จุดแรกที่เราจะเห็นก็คือ ห้องโถง living room ภายในบ้านค่ะ จะมีเอาไว้ใช้ ทำกิจกรรมภายในบ้านต่างๆได้นะคะ นี่คือเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ทางเราจัดให้เป็น built-in หมดเลยค่ะ แล้วก็สำนี่วางโทรทัศน์ต่างๆ ของตกแต่งสวยงามนะคะเนี่ยโอ้เพดานถ้าเราสังเกตใช่ไหมคะทำไมโคมไฟห้อยได้ถึงขนาดนี้ เพราะเพดานกับพื้นสูงถึงต่างกัน สาม เมตรเลยนะคะเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นสำหรับ สี่ ที่นั่งนะคะสำหรับ small family มี พ่อแม่ลูกได้เลยค่ะ และเห็นไหม ตรงนี้เชื่อมต่อกับในครัว สามารถส่งอาหารส่งต่างๆมาได้เลยนะคะ อ๋อ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ผ้าม่านค่ะ เห็นไหมคะ ผ้าม่านสังเกตไหม ผ้าม่านของเราที่เราจัดให้ในบ้าน built-in คือ มี การผ้าม่านกรองแสงและผ้าม่านทึบค่ะ เห็นไหมคะ ห้องครัวของเราเชื่อมกับหลังบ้านก็ สามารถเดินออกไปทะลุได้อีกนะคะ และนี่ค่ะ เราสามารถ cooking หรือว่า วางของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะรวมถึงตรงนี้คืออะไรคะให้ทาย ไมโครเวฟไม่ใช่ค่ะ มันคือ refrigerator ก็คือตู้เย็นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ ที่ตู้เย็นวางอยู่ก็คือมีสายไฟค่ะ ก็คือทางบ้านคำนึงถึงการใช้งานแล้วว่า ลูกค้า จะ วางเครื่องใช้ไฟฟ้าสัดส่วนเป็นยังไงได้ออกแบบมาอย่างดีค่ะ ตรงนี้อะไรคะ ตรงนี้คือเตาแก๊สแล้วนี่ก็เป็นถังแก๊สค่ะ ใช่ไหมคะ และทำกับข้าวแล้วสกปรกไหมคะ มือเลอะทำยังไงดีอ่ะ เปิดน้ำค่ะ wash your hand washing your dish ต่างๆ ได้ทุกอย่างเลยค่ะอ๋อ ห้องครัวก็ห้องน้ำสิคะ เพราะว่าบ้านนี้มีถึงสามห้องนอน สี่ห้องน้ำ ซึ่งทุกห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย สะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ไว้ใช้ส่วนกลาง มีญาติพี่น้องหรือมีคนทั่วไปมาที่บ้านมาเยี่ยมเยียนเรา แล้วก็เข้าห้องน้ำนี้ได้เลยค่ะ กินอิ่มแล้วทำความสะอาดแล้ว ไปไหนต่อดีนะ ก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีใครค่ะ นี่เป็นห้องนอนค่ะ เบดรูมนะคะ ดูเฟอร์นิเจอร์สิคะ ดีมาก โทนสีแบบหนูสำหรับอบอุ่นนะคะ โทนสีเหลืองเนื้อเนื้อเห็นไหมคะ ถ้าสนใจคือบ้านนี้คือได้แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งที่นอน เครื่องใช้ต่างๆภายในห้องนะคะ โทรทัศน์ และผ้าม่านค่ะ กรองแสงอีกแล้วเห็นไหม เพราะว่าบ้านเราทุกห้องใช่ไหมคะ จะมีหน้าต่างเพื่ออะไรคะ แสงเข้ามาภายในห้อง ไม่อับไม่อุดอู้อยู่ภายในห้องใช่ไหมคะ แม้ว่าจะอยู่ในห้อง แต่เราก็ไม่รู้สึกเบื่อว่า เฮ้ย ฉันต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเหรอ ไม่ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเราได้เจอแสงสว่าง เจอความอบอุ่นจากแสงแดด เวลาฝนตกอากาศดีก็ได้ชมนกชมไม้ได้ดีเลยค่ะ และไปไหนต่อดีมันมีสามห้องเราก็ต้องพาไปดูทุกห้องสิคะ ว้า สวยมากค่ะ หนูคิดว่า ปุ๊บค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ ว้า หนูเห็นสีฟ้าสิ่งแรกที่หนูคิดถึงคืออะไรรู้ไหมคะ ทะเลค่ะ เพราะว่าหนูความรู้สึกว่ามันเหมือนการพักผ่อนต่างๆ เจออากาศดีๆยามเช้า กับบรรยากาศภายในห้องที่อบอุ่น ดูในห้องสิคะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพดานสูงค่ะ เห็นไหม ใช่ แล้วหนูก็ เฮ้ย หนูลืม ห้องไม่ ห้องเมื่อกี้ก็มีห้องน้ำนะคะ ตามที่บอกว่ามีสี่ถึง มีถึงสี่ห้องน้ำเลยค่ะ ว้าว นี่ก็ห้องน้ำภายในห้องนอนไม่ได้เล็กเลยนะคะ สามารถใช้ทำธุระส่วนตัว มีความเป็น privacy สำหรับคนอยู่ภายในห้องได้เลยค่ะ มีครบครันทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งอ่างโถสุขภัณฑ์ เป็น shower ตรงนี้ได้ค่ะ
ก็คือพร้อมอยู่เลย
พร้อมอยู่ค่ะ แค่ลากกระเป๋าเดินทางมาอย่างสวยๆนะคะ คุณก็เข้ามาอยู่ที่นี่ได้แล้วค่ะ และตรงนี้เห็นไหมคะ มันพิเศษกว่าห้องตรงนู้นอะไร เพราะว่ามีพื้นที่สเปซออกมาตรงนี้อีก จะมาโยคะตอนเช้าออกกำลังกายดูนกดูไม้ดูอากาศยามเช้าดีมากเลยนะคะเนี่ย
ห้องขนา
มันไม่ได้ดูเล็กเลยค่ะ เพราะว่ามันมีพื้นที่สำหรับการใช้งานของเราในแต่ละวันคือมันครบครันนะคะ
ตู้ก็ใส่ได้
ว้าใช่ค่ะ ตู้ทุกห้องที่ไปดูคือใหญ่มาก โหดูสิคะ อย่างดีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยเพราะอะไร เพราะคำนึงถึงการใช้งานเนี่ยคะว่านอกจากมีเสื้อผ้าที่คนเราอะเสื้อผ้าถ้ามันยาวถ้ามีข้างล่างจะทำไง ก็เสื้อก็พับรีดไปก็คือเสียดายอะรีดมาแล้วผ้ายับทำยังไง เห็นไหมคะ ชุดเดรสต่างๆ ชุดราตรี เห็นไหมใส่ใส่ได้อย่างสบาย สวยงามข้างบนก็ใส่ผ้าเป็นพับไว้ตรงนี้มีลิ้นชักเก็บของเล็กๆน้อยๆได้อีกนะคะเนี่ยมีเป็น ชั้นเป็นชั้นตรงนี้ค่ะ
ก็คือตู้ก็สูงแล้วแต่เพดานก็ยังสูง
ใช่ ตู้สูงแต่ยังไม่ถึงเพดาน คิดดูสิคะว่า
สูงมาก
ตู้เพดานมันจะสูงแค่ไหนเนี่ย โอ้ my god ว้า ห้องสุดท้ายเป็น master bedroom นะคะ เราก็จะพาไปดูอีกว่ามันมีอะไรพิเศษในห้อง ก็คือมี ทุกอย่างเลยค่ะ และ
อันนี้เตียงขนาดเท่าไหร่ ขนาดหก
หกฟุตค่ะ นอนสบายเลยนะคะ คนเดียวก็สบายกว้างขวางสองคนก็กำลังพอดีค่ะ หรือสามคนพ่อแม่ลูกอบอุ่นนะคะ อยู่ครอบครัวเป็น big family small family ก็อยู่กันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ ทุกห้องทำไมถึงไม่อึดอัดไม่อุดอู้ เพราะหน้าต่างไงคะ ในหน้าต่างของเราไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเป็นหน้าต่างแล้วอยู่บ้านใกล้กันแบบนี้จะมีเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมามองเราหรือเปล่าอ่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเรามีผ้าม่านถึงสองชั้นด้วยกันค่ะ กรองได้กรองแสงได้ปกปิดอยู่ข้างในห้องค่ะ
อันนี้รอเขาจัดตกแต่งอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ บางส่วนยังตกแต่งเพราะอะไรคะ ที่ยังไม่เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอยากให้คุณได้สิ่งดีๆกลับไปค่ะ คุณแค่เข้ามาอยู่คุณก็พร้อม เราพร้อมทำให้คุณได้ทุกอย่างค่ะ อืม นี่นะคะคือบ้าน built-in ชั้นเดียวค่ะ ของโซนด้านหลังนะคะ ใครสนใจเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกเดินทางมาติดตามไลฟ์ของพี่ๆคนอื่นๆ ในเพจกาญจนทรัพย์ได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ KJS Let Me Home ขอตัวลาไปก่อนและค่อยเจอกันใหม่นะคะ Have a good time.